ในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันต่อ ในเรื่องของการให้ เอ ไอ เข้ามาช่วยเขียนโค้ดที่ใช้ในการ hash password นะครับ password เนี่ยเวลาที่เราจะบันทึกลงในฐานข้อมูลเนี่ยเราก็จะนิยมที่จะทำการ hash ตัว password นะครับ ก็เพื่อที่ว่าเวลาที่มีใครก็ตามที่สามารถเข้าถึงตัวฐานข้อมูลได้โดยตรงเนี่ยจะไม่สามารถรู้ได้ว่า password จริงๆ คืออะไรนะครับ การ hash ก็เป็นการทำเรื่องของความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันการนำข้อมูลไปใช้งานนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ เวลาที่เราจะสั่งให้ เอ ไอ ช่วยเขียนโค้ดเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะต้องสั่งให้ เอ ไอ เนี่ยรีวิวโค้ดเก่าก่อนนะครับ อันนี้ถ้าดูในแชทที่ผมเขียนนะครับ ก็คือเราจะบอกว่าให้ช่วยไปรีวิวตัวไฟล์นะครับ เราอาจจะระบุเป็นไฟล์ที่มันเคยสร้างมาให้เราเลยก็ได้นะครับว่าให้ไปรีวิวตัวแรกนะครับ ก็คือตัว create user D T O ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเรากลับไปดูเนี่ยตัว D T O อันนี้ยังไม่มีตัว field ที่เป็น password ครับ หลังจากนั้นเราก็ให้รีวิวตัว user service ด้วย เพราะว่า สอง ไฟล์เนี้ยเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกันนะครับ เกี่ยวข้องกัน ในการจัดการเรื่องของการที่เราจะ hash ตัว password ครับ หลังจากนั้นเราก็สั่งบอกว่าให้ enhance นะครับ enhance ตัว สอง ไฟล์นี้ให้ support ตัว password field แล้วก็ hash password ก่อนที่จะ save ลงในฐานข้อมูลนะครับ หลังจากที่เราสั่งมันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็โค้ดที่ได้นะครับ ก็จะเป็นโค้ดที่มีการอัปเดตตัว password เข้ามาแล้วนะครับ อย่างตรงนี้ครับมันก็จะมีเช็คเพิ่มเติม ในเรื่องของ length ให้ด้วยนะครับ ว่าไม่ควรต่ำกว่า แปด ตัวอักษรนะครับ เอ ไอ มันก็จะฉลาดว่าใน practice นะครับ practice best practice ที่ทำกันก็จะมีการกำหนดขั้นต่ำนะครับ ความยาวขั้นต่ำของ password ที่ควรจะตั้ง ถัดมาก็ตัว service นะครับ ก็ต้องมีการปรับตามนะครับ ให้มัน support นะครับ ก็มีstep เพิ่มเติมก็คือเดี๋ยวเราลอง run กันนะครับ ก็ต้องลงตัวนี้นะครับโทษทีเดี๋ยวด้านบนผม Copy ก่อนนะครับลืมก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัว user ตัว create นะครับ user D T O เราก็ปรับนะครับ อันนี้ ถัดมาก็มาดูในส่วนของ user service นะครับ ก็ต้องลงตัวนี้ ผมมาลงก่อนนะครับ ก็อาจจะมีความจำเป็นต้องลงไทยด้วยนะครับทำตามไป ครับผมหลังจากลงโมดูลที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ก็มาเรียกใช้งานตัว user service นะครับโทษทีมาแก้ไข user service ครับ ตรงนี้ครับ ก็จะเห็นตัวเวลาเราจะทำ password hash ตอนแรกจะเป็นตัว hard code ตอนนี้มันจะเปลี่ยนละ ก็คือเราจะมีการเรียก bcrypt นะครับ ซึ่งเป็นโมดูลใน Node.js ที่รองรับการทำพวก hash password ด้วยนะครับ มันก็เรียกใช้ตัว .hash อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เราก็จะได้ password hash มาครับ ก็ เอ ไอ โดยส่วนใหญ่มันจะสร้างโค้ดมาใหม่ทั้งหมดนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เปลี่ยนมากนักนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้ เอ ไอ เขียนเฉพาะโค้ดที่เปลี่ยนเราก็สั่งได้นะครับ ใน prompt เราก็อาจจะบอกว่า only only update code นะครับ มันก็จะเอาแค่โค้ดที่มันแก้มาให้เรา แต่เราก็ต้องก๊อปแล้วก็ไปแปะให้ถูกที่เอาเองนะครับ อันนี้เราก็จะได้ password ที่ hash ละ ก็เดี๋ยวเรามาลองรันแอปพลิเคชันกันดูนะครับ ว่ามันจะได้ผลยังไงบ้าง ผมก็สตาร์ทใหม่นะครับ ก็ไม่มี error นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ลองใช้ curl เหมือนเดิมนะครับ ลองสร้างดูเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นจอหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า password มันจะเป็นอะไรครับอ๋อพอดี password มันสั้นไปเนาะ เดี๋ยวไม่ได้ใส่เลยด้วยซ้ำเดี๋ยวผมใส่ password ก็อาจจะเอาต่อจาก username ตรงนี้นะครับ ก็แปดตัวพอดีนะครับเดี๋ยวลองดู เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดึงข้อมูลดูผ่าน เอ พี ไอ นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดึง user ทั้งหมดนะครับเราก็จะเห็นว่าตัว password จะดู hash ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นของเก่าก็จะเห็นว่ามันเป็น hard code ที่เราใส่ไว้ตามด้านบนครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่เราจะปรับปรุงโค้ดเพิ่มเติมนะครับ บางครั้ง เอ ไอ มันก็อาจจะไม่ได้สร้างโค้ดที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตั้งแต่แรกนะครับ เราก็มีหน้าที่ในการรีวิวนะครับ ตรวจสอบแล้วก็ตรงไหนที่มันยังไม่ครบ เราก็สามารถที่จะให้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วย ปรับปรุงโค้ดเพิ่มเติมได้นะครับ เพื่อให้มันถูกต้องนะครับ ตรงตามที่เราต้องการมากที่สุดนะครับ